ลำดับเป็นลำดับเลขคณิต ก็ต่อเมื่อมีผลต่างทั่วไประหว่างเทอมที่อยู่ติดกัน ผลต่างทั่วไป หรือผลต่างร่วมกัน สามารถที่จะเป็นค่าบวกหรือค่าลบในตัวอย่างที่ 6a ผลต่างร่วมกันคือ 6 และในตัวอย่างที่ 6b ผลต่างร่วมกันคือลบ1ส่วน2ถ้าเรารู้ผลต่างร่วมและเทอมแรก แล้วเราสามารถเขียนสูตรสำหรับเทอมทั่วๆไปของลำดับเลขคณิตได้ Finding formula for arithmetic sequence หาสูตรสำหรับลำดับเลขคณิต คำนวณหาว่าแต่ละลำดับเป็นเลขคณิต ถ้ามันมีแล้วเขียนสูตรทั่วๆไปของลำดับ A 3 7 11 15 19 เนื่องจากแต่ละเทอมของลำดับมีค่าเท่ากับ 4 ที่มากกว่าเทอมก่อนหน้า ลำดับคือลำเลขคณิตและ d มีค่าเท่ากับ 4 เนื่องจาก a 1เท่ากับ 3 สูตรสำหรับเทอมที่ n คือ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ 4 สูตรนี้สามารถที่จะทำให้ง่ายได้ด้วย an เท่ากับ 4n ลบ1 b เนื่องจากแต่ละเทอมของลำดับนี้มีค่า 3 ที่น้อยกว่าเทอมก่อนหน้านี้ ลำดับเป็นเลขคณิต d เท่ากับลบ3และ a 1เท่ากับ 5 เราได้ an เท่ากับ 5 บวก n ลบ1คูณด้วยลบ3 สูตรนี้สามารถที่จะเขียนได้ด้วย an เท่ากับลบ 3n บวก8 4 2 6 18 54 เราได้6ลบ2เท่ากับ 4 และ 18ลบ16เท่ากับ 12 เนื่องจากผลต่างระหว่างค่าที่อยู่ติดกันไม่คงที่ ลำดับไม่เป็น arithmetic Try this หาเทอมที่ n ของลำดับ 5 11 17 และ 23 สูตร an เท่ากับ a n บวก n ลบ1 d สัมพันธ์กับ 4 ปริมาณ an a1 n และ d ถ้า 3 ตัวใดๆของพวกมันทราบค่า ตัวที่ 4 ก็สามารถคำนวณหาได้